สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X ยี่สิบสี่ นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson Projector นะครับ Epson EB-X ยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้สเปคแรงมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Epson EB-X ยี่สิบสี่ นะครับสเปคนะครับ ความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับตัวนี้แสงแรงนะครับคุณผู้ชมครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ในส่วนของ Contrast Ratio ก็สูงทีเดียวครับ หมื่น ต่อ หนึ่ง นะครับตัวนี้ช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมีช่องต่อ ยู เอส บี แล้วก็ ยู เอส บี Type A Type B แล้วก็มี HDMI นะครับช่องต่อ HDMI แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็จะมี S Video แล้วก็มี เอ วี เหลืองแดงขาวสำหรับเครื่องเล่น ดี วี ดี หรือเครื่องเล่นวิดีโอในสมัยก่อนนะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือสองมาพร้อมกระเป๋าเลยนะครับตัวนี้มีอุปกรณ์ครบกล่องเลยนะครับก็มีกระเป๋ามี สายต่างๆให้แล้วก็มีรีโมทนะครับตัวนี้แสงแรงมากครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับเอาละครับเปิดเครื่องแล้วก็ทำการ ทดสอบกันเลยนะครับว่า Epson EB-X ยี่สิบสี่ จะแจ่มจะสว่างแค่ไหนเหมือนดั่งที่สเปคสูงสูงแสงแรงแรง สามพันห้าร้อย ลูเมนหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ Sisaket Channel ครับทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์กลางวันเลยนะครับมีแสงเข้ารอบทิศทางเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความสว่าง สามพันห้าร้อย ลูเมนของเจ้า Epson EB-X ยี่สิบสี่ ตัวนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับทำการทดสอบด้วยไฟล์ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยนะครับ
That always stays the same.
มากันครับ
You miss the old life.
อือหือดูภาพครับคุณผู้ชมครับ
Every day.
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB-X ยี่สิบสี่ นะครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับโอ้โห สุดยอดของจริงครับคุณผู้ชมครับแหม่ แสงแรงเหลือเกินครับ Epson EB-X ยี่สิบสี่ นะครับพุ่งแรงเลยครับดูแสงนะครับ อือหือสุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ
This, we risk everything.
มากันครับมาดูกันครับโอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB-X ยี่สิบสี่ นะครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับแจ่มสุดยอดสุดๆเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับผลงานของ Epson EB-X ยี่สิบสี่ ครับ อือหือสุดยอดมากครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อื้อหือแสง สามพันห้าร้อย ลูเมน แล้วดูความแจ่มความสว่างแล้วก็ฉายจอใหญ่เลยครับคุณผู้ชมครับ ดูครับภาพครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห
Our father
กลางแปลงคุณผู้ชมครับ แปด เมตรนี่สบายสบายเลยครับ หรือท่านใดอยากจะดึงไป สิบ เมตรก็ขอเชิญครับ แต่ความสว่างก็อาจจะ drop ลงนะครับ แต่ถ้า แปด เมตรนี่สบายสบายเลยครับ สามพันห้าร้อย ลูเมนตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Epson EB-X ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับ เสนอขายในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ